สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งสองดาวนี้จะทำการโคจรโยกย้ายพร้อมกันในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2564 ค่ะ ความสำคัญของดาวพระพุธก็จะพูดถึงลักษณะของการเจรจาคำพูดคำจาเอกสารนะคะ ส่วนดาวพระอาทิตย์ก็จะมีความสำคัญไปในเรื่องของชื่อเสียง ความมุ่งมั่น เป้าหมาย และผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์มีหนึ่งเดียวและเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบจักรวาล การโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธในครั้งนี้ ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะ ว่าการโคจรโยกย้ายของทั้งสองดวงดาวจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะ ส่วนดาวพระพุธหมายถึงดาวสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณนั่นเองนะคะ ในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2564 นี้ ทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ การที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมาอยู่ในเรือนการเงิน ส่วนดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็โคจรมาอยู่ในเรือนการเงิน นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็จะมีเกณฑ์ได้รับผลกำไร อะไรที่เคยพยายามมาก่อนหน้านี้ อะไรที่คุณเคยตั้งใจลงทุนลงแรงมาก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นจังหวะที่จะได้ผลิดอกออกผล เห็นกำไร เห็นความงอกเงย ได้รับความมีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวโชคลาภนะคะ โคจรเข้าเรือนการเงิน คุณจะมีโชคทางการเงินเข้ามา มีข่าวดีทางการเงินเข้ามา มีคนสนับสนุนช่วยเหลือ หรือมีเกณฑ์ได้เงินที่มากขึ้นค่ะ ลาภะหมายถึงโชค หมายถึงลาภ ลาภะหมายถึงเงินก้อนโต ลาภะหมายถึง ความโชคดีและจังหวะดีๆต่างๆ มันเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่คุณมีเกณฑ์ที่จะมีเงินมาทับเนื้อทับตัวประมาณนี้เลยนะคะ จะมีทรัพย์ จะมีเงิน จะมีทองเข้ามามากมาย มีเงินให้ใช้แบบไม่ขาดมือนั่นเองค่ะ และจะต้องบอกชาวลัคนาราศีตุลด้วยนะคะ ในจังหวะที่การโคจรของดวงดาวหลายๆดวงนะ ไม่ใช่แค่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนะคะ มันจะมีมุมที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมากเช่นเดียวกัน บางคนใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการเดินทางค่ะ บางคนใช้จ่ายไปกับบ้านรถที่ดิน ใช้จ่ายไปกับคนในครอบครัว และมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญด้วยนะคะ ต้องขอบอกอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลคุณทำบุญ คุณก็จะได้บุญกลับมา เรียกว่าเป็นจังหวะที่ทำบุญขึ้นนะคะ การทำบุญทำที่ไหนก็ได้นะ จะทำที่วัดที่โรงพยาบาล ทำกับคุณพ่อคุณแม่ ทำกับเด็กกำพร้าต่างๆนานาได้หมดเลยค่ะ และการทำบุญนั้นไม่ได้ดูที่จำนวนเงินเป็นหลัก ให้นับที่จำนวนครั้งนะคะ ว่าคุณทำบุญแล้วกี่ครั้งประมาณนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนให้ชาวลัคนาราศีตุลหมั่นทำบุญทำทานเพื่อสร้างกุศลสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวคุณเองนะคะ จะได้มีโชคลาภการเงินการทองจะได้ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ นั่นก็คือดาวพระอังคารในขณะนี้เวลานี้โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณด้วย สมัยถึงบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวตุล ดาวลาภะมาอยู่ที่เรือนการเงิน ดาวการเงินโคจรไปทับเนื้อทับตัวค่ะ นั่นหมายความว่าตัวเจ้าชะตาตัวของชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยจะไม่ขาดเงินไม่ขาดทอง คุณจะมีเงินให้ใช้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ และมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมากกว่า1ช่องทาง บางคนมีงานประจำทำอยู่แล้ว เป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ คุณก็มีอาชีพเสริม มีรายได้เสริม มีรายได้พิเศษมาจากทางอื่น บางคนได้เงินจากคนใกล้ตัว บางคนได้รับเงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค คุณจะมีทรัพย์เข้ามาไม่ขาดมือนั่นเองค่ะ และงานใดนะคะที่ มันก่อเกิดปัญหา มันเป็นอุปสรรคให้กับชาวลัคนาราศีตุลที่คุณยังแก้ไม่ได้ นะคะ คุณยังเจอกับปัญหานะคะยังเจอกับความติดขัดอยู่ ยังหาทางออกไม่ได้ หลังวันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ก็จะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะแก้ไขปัญหาได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่สมัยได้อธิบายไปว่าดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนของความมีสติปัญญา เป็นดาวคู่สติปัญญานั่นเองนะคะ เป็นดาวของการแก้ปัญหานะคะ ตรงนี้จะช่วยส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีความคิด มีไอเดีย มีมุมมองแปลกใหม่ ที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ลองสังเกตตัวเองในช่วงหลัง 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไป งานใดที่คนอื่นทำไม่ได้ งานใดที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน งานใดที่คนอื่นได้ลองทำแล้วบอกว่าโอ้โหมันยากจังเลย หรือว่างานมันน่าเบื่อจังเลย ตัวของชาวลัคนาราศีตุลจะได้ไปหยิบไปจับทำงานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้กัน หรือคนอื่นเขาไม่สนใจทำกัน แล้วพอตัวคุณเข้าไปทำมันกลับกลายเป็นว่าส่งผลดีให้กับตัวคุณค่ะ ประมาณนี้นะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้น มีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้น และงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการจา เกี่ยวข้องกับเอกสารการติดต่อประสานงานต่างๆ ก็จะมีมุมที่ดีดึงดูดเงินดึงดูดทองมาให้คุณด้วย เช่นเดียวกันค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ